สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเล็กมือระเบิดครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Go on พี ซี โดย BlueStacks ครับ อ่า ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เนื่องจากว่าอยากเล่นเต็มทีแล้ว ก็ขอลอง test ทดสอบดูเลยดีกว่า อ่า สร้างตัวละครกันครับ สีผิว เรา ต้องมีน้ำมีนวลสีขาว อ่า เราก็เลือกอะไรนี่ครับเนี่ย อ๋อผม เฮ้ย มันต้องผมทอง อ่า เราต้องตาดำครับ อย่าให้ใครมาว่าเราตาขาวได้ หรือจะตาสี น้ำตาลดี สีนี้ดีกว่า หมวก ต้องสีแดงแรงฤทธิ์เลยไหม มีกี่แบบ สีแดงแล้วกัน เสื้อก็อันนี้แหละ กางเกง แหมโปเกมอนเทรนเนอร์หรือนักวิ่งครับเนี่ยโห อ่า กระเป๋าว่ากระเป๋านี้ก็เท่ดีอยู่แล้ว หรือมันจะมีเท่กว่านี้ อันนี้แล้วกันดูเรียบๆหรูๆ yes อ่า หลังจากสร้างตัวละครครับ อ่า ชืบเรียบร้อย อ่า อันนี้เป็น on พี ซี นะครับ เราก็จะต้องใช้ ผมอยากได้ เฮ้ย ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร โอ้โห จับมัน อ่า ไม่ได้อีก จับมัน จับมัน โอ้ยตาย โอ้โหมีตบกลับด้วย เฮ้ย มึงยอมเป็นของกูซะเลยดีเหอะ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย <laughs> อือตุ้ม โอ้ ไม่โดน ต้องยังไงวะเนี่ยจ้อ ไม่ได้ โอ้โห หมดบอลก็หมด อึ๊บจึ๊บจึ๊บ อึ๊บจึ๊บจึ๊บ นั่นแหละโอ้ ในที่สุดก็ได้มา อ่า ได้มาแล้วนะครับ อ่า two เซนิกาเมะป่ะ ไม่ใช่เซนิกาเมะมันกบไอ้ตัวนี้ อ่าก็ถือว่า อ่า หลังจากจับโปเกมอนตัวแรกได้ครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อ อ่า หลายคนอาจจะพบปัญหาตรงนี้ครับ การตั้งชื่อ มันมีเคล็ดลับง่ายๆครับ ให้อย่างผมนะครับ เล็ก แล้วก็ใครเติมตัวเลขลงไปครับ ท้ายชื่อครับ อ่า น่าจะตั้งได้นะครับ ชึบชึบ อ่า เรียบร้อยหรือเปล่า <laughs> ไม่ผ่าน เดี๋ยว อ่า มันต้องยาว อาจจะต้องยาวหน่อย เลข สองแปดครับ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาถึงต้องให้ใส่ชื่อ หลังตัวเลขขนาดนี้ อ่า เหมือนจะได้แล้ว อ่า เราตะลุยกันเลยครับ Let's go ของเราเนื่องจากเป็น พี ซี ครับ ก็จะมีเป็น เอ่อ ใช้คีย์บอร์ดในการเดินแทนครับ นั่นไง เห็นมันคืออะไรไม่รู้ เดินไปดูดีกว่า แมปของผมอยู่ที่จันทบุรีนะครับ อ่า เราลองเดินไปดูครับ มันมีอะไรนะ ตรงนั้นมัน โอ้โห แล้วพี่ทันไหม <laughs> เดินยังกับบอยแบนด์ เดินช้ามาก โอ้ย เต็ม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  อีเวนต์กิจกรรมอะไรเต็มหมด ไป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  เราสนใจกิจกรรมใหญ่ดีกว่า อุ๊ยอุ๊ย โปเกมอนนก นก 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 ปล่อยไป ปล่อยไป ไม่สนใจ กระตุกนิดนึงครับ เนื่องจากว่า เฮ้ย อี อีปุย อีบุยป่ะ จับดิ รออะไรอยู่อ่ะ รออะไรอยู่ อีบุย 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 จับแมง จู้ จู้ แวบ อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุดลูก อย่าหลุด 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 เออ เป็นของพ่อซะเลยดี โอเค อ่า เราได้อีบุยมาแล้วครับ อีปุยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> ก็นะ โอเคครับ เราจับอีบุยได้แล้ว ไปที่อีเวนต์ใหญ่กันดีกว่า ถ้าจะกระตุกขนาดนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรงนู้นมันอะไรวะเนี่ย สนามกีฬากลางไม่ใช่ ครับสำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์ก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะครับ Pokemon Go on BlueStacks ครับ นั่นมันตัวอะไรนะ ยิมหรืออะไร โอ้โหตรงนี้ดงอีเวนต์เลยครับเนี่ย เป็นดงเลยครับเป็นดง ฟิงเจออีเวนต์ละลองดูลองดูมีอะไรมีอะไร ตรงนี้คือ ป้ายครับ ป้ายบอกทาง ได้ Monster Ball ครับ โอเค อ่า หมดไปแล้วได้ Monster Ball ครับโอ้ เลเวลสองแล้ว โอเค Monster Ball สิบลูก อ๋อหา Monster Ball ง่ายขนาดนี้เชียว ดีครับเนี่ยแนะนำสถานที่ เดี๋ยว ศาลพระพรหมอะไรครับเนี่ย โอเคครับโอเคก็อย่างน้อยก็ยังได้ Monster Ball มา เล่นอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่ากับเปิดกล้องเดินนะครับแต่ก็โอเคครับนี่พระบรมรูปครับโรงเรียนศรียาชัดๆศรีอนุสรณ์จันทบุรีครับ อ้าวงั้นตรงนี้งั้นตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ ถ้าตรงนี้คือศรียา อ๋อน่าจะเป็นด้านหลังศรียาครับ อ่าเราไปกันต่อไปกันต่อครับ ก็ยังดีกว่า นี่ก็ป้ายบอกทางอีกแล้ว แหม่ อ่าไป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 เก็บทุกดอก เราเป็นแมวขโมยมันเดินตัดเข้าไปเลย เอาจะถึงอีเวนต์ใหญ่แล้วตรงนี้คือเออเออเออตรงไหนไม่ทราบ โอเคครับโอเคไปกันต่อดูอีเวนต์ใหญ่เลย อีเวนต์ใหญ่คืออะไรไม่ทราบครับโห ได้ข่าวเป็นโปเกมอนหายาก ต้องร้อง คืออะไรครับมันคืออะไร ทำไมอ่ะ เออใครรู้ว่ามันคืออะไรก็ช่วยบอกกับผมหน่อยนี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือเปล่าครับศาลเจ้าพ่อตากสิน จับได้ไหมอ่ะ เขาอยากจับอ่ะ <laughs> ก็เพิ่งเล่นนะไม่ไม่ไม่รู้รายละเอียดมากไอ้ตัวนั้นไม่จะจับอ่ะ เจอบ่อยๆเอ๊ะแต่จับไว้หน่อยก็ได้ เพราะเขาได้ข่าวว่ามันต้องสะสมโปเกมอนให้ครบใช่ไหม จุดประสงค์ของเกมเหมือนจะให้สะสมโปเกมอนนะครับ จ้า ตรงนี้เริ่มโปรทีเดียวได้อ๋อ ได้ไหมน่าแน่นอนดิ โอเคครับได้มาแล้วครับ อาอาจจะไม่รู้จักชื่อโปเกมอน บ้างก็ต้องขออภัยครับ <laughs> ตัวนี้อะไรเนี่ย ต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปในนี้ได้อ่ะ ต้องมีเลเวลเหรอ ต้องเลเวลห้างั้นเหรอ เก็บเก็บมอนเตอร์บอลกันได้วะของฟรี อ๋อตรงนี้ศาลเจ้าพ่อตากสินครับ ศาลหลักเมืองศาลเจ้าพ่อตากสินครับ นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับโอ้โหหลักเมืองจันทบุรี <laughs> เออ เรามาเที่ยวกันยามมืดดึกดื่นเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว ผู้คนไม่เห็นมีเลย อ่าตรงนี้คือ นี่ครับศาลเจ้าพ่อตากสินอ๋อ วิ่งบุ๊บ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 ได้ไข่มาไฟได้ไข่มาฟองนึงด้วยโอ้ไม่เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด นี่ <laughs> เดี๋ยว ไก่หน้าศาลยังมีครับโอเคครับ ได้ไข่มาอีกฟองแล้วครับ โอเคครับ รอเลเวลห้าโห อยากได้ปิกาจูอ่ะ วันนี้ก็เหมือนกับเราเดินเที่ยวเมืองจันทร์เลยครับ ผมก็ ไม่มีมือถือแล้วจะลอง แคส ให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ แต่นี่ลองในคอมครับหลายคนอาจจะเล่นบนมือถือครับเพราะว่าสเปคเครื่องมันรองรับแต่มือถือผมไม่รองรับครับ ทำไงได้ครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับอันนี้น่าจะเป็นที่เบญจะ แต่ไม่มีรูปขึ้น เอ่อปรับมุมมองได้ไหม อ่า เดี๋ยวอีกสักลองดูอีกสักที่เผื่อจะมีอีเวนต์อะไรเด็ดๆเฮ้ยนี่ก็เจอ โอ้ รางพัฒนาของอีบุย เหมือนจะมีคนมาตีอยู่แล้วหรือเปล่า พระภูมิ สารพัดช่างเมืองจันทร์ ไม่เข้าใจมันคืออะไรเหมือนจะมีคนมาตีแล้วยึดแล้วงั้นเหรอ อ่า อ่าเอาละครับก็ <laughs> ขอจบคลิปแบบงงๆครับอ่าใครส่วนใครที่รู้วิธีเล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับขออภัยในความอ่อนหัดครับ <laughs> มีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัดอ่าเอาละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ